เราจะข้ามไป เพราะทุกอย่างโลกที่เราว่ากันมาทั้งหมดเนี่ย มันมาแค่ตาหูจมูกลิ้นกายเฉยๆมีแค่ตากระทบกับรูป แล้วเกิดจักขุวิญญาณ หูกระทบกับเสียงเกิดโสตวิญญาณฆานจิวะกายก็เหมือนกันเราเห็นว่ากายเราดีไปนั่นไปนี่นี่ ไร้สาระนะ มันมีแต่โรคภัยไข้เจ็บ คนปฏิบัติธรรม มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มันจะมองเห็นแต่ทุกข์กับทุกข์นะในเนี่ยมันไม่ได้หลงรูปหลงกายนะ เห็นแต่ทุกข์